สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการอนาคตเมืองไทยครับค่ำคืนนี้อยู่กับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับเราเจอกันทุกค่ำคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลาประมาณ 21 นาฬิกาครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้ครับเราจะมาพักประเด็นร้อนนะครับทางการเมืองแล้วก็รวมไปถึงเรื่องร้อนๆนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมอยู่ขณะนี้นะครับซึ่งเราจะมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของวันสำคัญอีกวันหนึ่งทางพระพุทธศาสนาครับนั่นก็คือวันวิสาขบูชาครับซึ่งถือได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับทั่วโลกนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของวันวิสาขบูชาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับและในปีนี้ครับก่อนที่จะถึงวันวิสาขบูชาครับทางด้านของทำเนียบขาวซึ่งถือได้ว่าเป็นที่ทำงานนะครับของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาครับก็ได้ให้ความสำคัญครับจะมีการจัดงานวันวิสาขบูชาโลกขึ้นที่นั่นด้วยนะครับซึ่งความสำคัญนี้นะครับนอกจากทางด้านของ UN ครับสหประชาชาติที่ให้ความสำคัญกับการจัดงานในวันนี้แล้วนะครับส่วนประเทศไทยนั้นถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาครับปีนี้เราก็ได้รับเกียรติครับในการจัดงานวันวิสาขบูชาโลกซึ่งจะมีทางด้านของพระสงฆ์และองค์กรต่างๆนะครับที่จะมาร่วมกันประชุมซึ่งถือได้ว่ามาร่วมกันมากถึง 90นะครับประเทศทั่วโลกครับแล้วก็จะมีผู้เข้าร่วมประชุมนั้นประมาณมากกว่า 3,000 คนครับซึ่งจะมีการจัดงานนะครับตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับซึ่งวันวิสาขบูชานี้นะครับมีความสำคัญอย่างไรรวมไปถึงเรื่องของจุดน่าสนใจครับที่ทั่วโลกนั้นได้ให้ความสำคัญกับวันวิสาขบูชากันมากยิ่งขึ้นประเทศไทยครับถือได้ว่าในฐานะของเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ครับจะมีการจัดงานอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็รวมไปถึงพระ พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศไทยนะครับจะมีวิธีการอย่างไรครับในการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ครับค่ำคืนนี้ครับผมได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้ารองอธิการบดีฝ่ายบริหารครับจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับพระราชวรเมธีมาร่วมพูดคุยในรายการค่ำคืนนี้ครับกราบนมัสการครับท่าน
เจริญพร
ครับพูดถึงเรื่องของความสำคัญนะครับของวันวิสาขบูชาครับซึ่งนานาชาตินะครับได้ให้ความสำคัญครับในเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ถ้าพูดถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ย วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดก็ว่าได้ เพราะว่าวันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นวันที่ ตรงกับวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าไม่มีวันวิสาขบูชาเนี่ยก็วันอื่นๆวันสำคัญชาวพุทธอื่นๆก็ไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นวันวิสาขบูชาสำคัญอย่างไร อย่างที่กล่าวแล้วว่าตรงกับวันสำคัญของพุทธเจ้า
ครับ
พุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วย พระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณและพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย
ครับ
พระองค์ได้ แสดงธรรมโปรด สัตว์โล
ครับ
กให้พ้นจากความทุกข์โดยได้ แสดงธรรมถึง45พรรษา พระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้แสดงนั้น ถ้าจะพูดในปัจจุบันก็คือรวมอยู่ในพระไตรปิฎก45 เล่ม
ครับ
ซึ่งแบ่งเป็นพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก นี่คือความสำคัญของวันวิสาขบูชาเชิญ
ครับ ปีนี้นะครับทั่วโลกนั้นก็ยิ่งให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของวันวิสาขบูชาด้วยณจุดนี้ครับในฐานะที่ประเทศไทยเป็นประเทศเจ้าภาพนะครับในการจัดประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับเราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้อย่างไรบ้างครับท่าน
วันวิสาขบูชาที่มีความสำคัญยิ่งขึ้นเพราะว่าองค์การสหประชาชาติ
ครับ
ได้ยกย่องว่าเป็นวันสำคัญสากลของโลก
ครับ
ในช่วงปีแรกๆก็คือยกย่องตั้งแต่ปี 2545 ในช่วงปีแรกๆนั้นก็มีจัดกิจกรรมกันที่องค์การสหประชาชาติ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าการไปจัดกิจกรรมชาวพุทธ ที่องค์การสหประชาชาติที่สหรัฐอเมริกานั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธในเอเชียจะเดินทางไปก็ต้องใช้งบประมาณ เพราะฉะนั้นจึงมีนโยบายว่าควรจะจัดกิจกรรมวิสาขบูชาเนี่ยหรือเทศกาลวิสาขบูชา
ครับ
ในประเทศที่มีศูนย์กลางสหประชาชาติอยู่ อย่างเช่นที่เมืองไทยซึ่ง มีศูนย์ประชุมสหประชาชาติอยู่เป็นศูนย์กลาง
ครับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาเนี่ย ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานวิสาขบูชาโลก
ครับ
เนื่องใน กิจกรรมนานาชาติเนี่ยเป็นประจำเรื่อยมาตั้งแต่ 2547
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 ที่ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ โดย รัฐบาลและก็มหาเถรสมาคมเนี่ยได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นหน่วยงานประสานงานในการจัดประชุมกิจกรรมนานาชาติ
ครับ
เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก
ครับ ในปีที่ผ่านๆมาครับเราได้มีการพูดคุยถึงประเด็นของการประชุมในวันวิสาขบูชาโลกนะครับเรามีพูดถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
แต่ละปีที่มีการประชุมนั้นก็จะกำหนดหัวข้อของการประชุม
ครับ
ซึ่งเป็นปัญหาในแต่ละช่วงของวิกฤตนั้นๆปีนี้ก็กำหนดหัวข้อของการประชุมก็คือพระพุทธศาสนากับ วิกฤตของโลก
ครับ
ซึ่งก็มีอยู่หลากหลายประเด็น ที่จะมีการพูดคุยกัน อย่างเช่นพระพุทธศาสนากับการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ครับ
ความขัดแย้งนี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าความขัดแย้งในประเทศไทยประเทศเดียวเพราะว่าความขัดแย้งมันมีอยู่ทั่วโลก พระพุทธศาสนาจะไปช่วยความขัดแย้งได้อย่างไร
ครับ
พระพุทธศาสนากับการแก้ปัญหาความเสื่อมของสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้เรื่องสภาพแวดล้อมของสังคมปัจจุบันเนี่ย โดย ถูกทำลา
ครับ
ยไปค่อนข้างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมชาติ มันจึงทำให้ธรรมชาติเนี่ยลงโทษ
ครับ
โดยเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ น้ำป่าไหลหลากอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นภัยธรรมชาติ
ครับ
ธรณีพิบัติภัยพิบัติอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น พระพุทธศาสนาจะไปช่วยอย่างไรก็จะมีนักวิชาการ
ครับ
มาสนทนามาพูดปะ มาพบปะแล้วก็มาหาทางออกว่าจะช่วยอย่างไร นอกจากนี้ก็มีเรื่องการพุทธศาสนากับการแก้ปัญหาการศึกษา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจะปลูกฝังเด็กเยาวชนอย่างไรให้มีคุณธรรมมีจริยธรรม โดยใช้หลักคำสอนทางพุทธศาสนา ไปช่วยในการก็เรียกว่า ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่เด็กและเยาวชน
ครับ
แล้วเรื่องที่กำลังเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่พูดกันโดยทั่วไปก็คือ พระพุทธศาสนากับประชาคมอาเซียน
ครับ
ซึ่งในปลายปีนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศในแถบเอเชีย เราจะใช้หลักธรรมทางศาสนาไปขับเคลื่อนแล้วก็ไปช่วย ให้ชาวพุทธโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยได้ ทำความร่วมมือแล้วก็อยู่
ครับ
ด้วยกันอย่างสันติสุขอย่างไร นี่คือการก็เรียกว่า หัวข้อหลักๆที่ใช้ในการจัดประชุมในปีนี้ ก็อุปสรรคในการที่จะ เผยแผ่พุทธศาสนาก็ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่เคยร่วมมือกันแม้แต่ว่าเป็นชาวพุทธด้วยกันนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าชาวพุทธเนี่ยพุทธศาสนาก็จะมีสองนิกายใหญ่ๆก็คือนิกายเถรวาท
ครับ
อย่างเช่นประเทศไทยประเทศพม่าลาวกัมพูชาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่นับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาท
ครับ
ส่วนประเทศอื่นๆอย่างเช่น ญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันหรือเวียดนามเนี่ย ก็นับถือพุทธศาสนานิกายมหายาน เมื่อก่อนนี้ก็ถือว่าทั้งสองนิกายเนี่ยก็ต่างคนต่างทำแล้วก็เผยแผ่พุทธศาสนาในรูปแบบของวิธีการของแต่ละนิกาย
ครับ
แต่ว่ามาในช่วงหลังเนี่ย เมื่อมีการจัดประชุมมีความร่วมมือกันเนี่ย ก็ทำให้พุทธศาสนาทั้งสองนิกายเนี่ยมาทำงานร่วมกัน
ครับ
ก็เรียกว่ามีการเผยแผ่มีปัญหามีอุปสรรคอย่างไรก็ มาหาแนวทางแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันแล้วก็ทำอย่างไรที่จะนำเอาหลักธรรมคำสอนเนี่ยเอาไปเผยแผ่ให้ผู้ที่นับถือพุทธศาสนาได้ ได้นำไปประยุกต์
ครับ
กับการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันได้จริง อันนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือ ของชาวพุทธ
ครับ
ทุกนิกายนะที่มาร่วมประชุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจัดประชุมวันวิสาขบูชานานาชาติเนี่ย ก็จะมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้มีถึง 90 ประเทศ
ครับ
มาร่วมประชุมแล้วก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ย ไม่น้อยกว่า 5,000 นะ
ครับ
รวมทั้งคนไทยด้วยที่จะเข้าร่วมประชุม การจัดประชุมในปีนี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ช่วงเวลาของการจัดประชุมแต่ว่าวันสำคัญในการจัดประชุมก็คือจะเริ่มพิธีเปิด
ครับ
ในวันที่ 28 พฤษภาคม
ครับ แต่ว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 นะครับครับ
เริ่มก็คือไปต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะมาร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมุขสงฆ์ผู้นำชาวพุทธนักปราชญ์
ครับ ครับ
ก็จะเดินทางมาในวันที่ 27 เพื่อเข้าร่วมประชุมในวันที่ 28 เป็นการเปิดอย่างเป็นทางการ
ครับ
ในวันที่ 28 นั้นเปิดอย่างเป็นทางการก็จะมีสารจากผู้นำชาวพุทธทั่วโลก มาอ่านแสดงความรู้สึกและก็ให้ข้อคิดคติธรรมต่างๆส่วนวันต่อมาในวันที่
ครับ
29 ก็จะมีการประชุมเขาเรียกว่าประชุมกลุ่มย่อย เน้นในเรื่องของวิชาการ ประเด็นต่างๆที่ได้พูดถึงไปแล้ว
ครับ
กำหนดเป็นหัวข้อประชุมไว้ แล้วก็ในช่วงภาคค่ำก็จะมี เลี้ยงต้อนรับและก็มีวัฒนธรรมบันเทิงแบบชาวพุทธ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นวันที่ 30 เนี่ยก็ กำหนดประชุมไว้ที่ศูนย์ประชุมสหประชาชาติที่ถนนราชดำเนินนอก
ครับ
กรุงเทพมหานคร เป็นกิจกรรมวันสุดท้ายของการประชุมเชิญพร
ครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่เราจะมาพูดคุยนะครับในแง่มุมของการเป็นเจ้าภาพครับในการจัดงานวันวิสาขบูชานะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นความสำคัญครับที่ประเทศไทยนั้นถือได้เป็นศูนย์กลางนะครับของพระพุทธศาสนาครับปีนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากทั่วโลกครับในเรื่องของการจัดประชุมในครั้งนี้ครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามพูดคุยประเด็นนี้กันต่อครับ
รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวโดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลบัญชีเลขที่ 067-0-10330-6 หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับคุณผู้ชมครับการจัดงานนะครับการประชุมวันวิสาขบูชาโลกนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับความสำคัญครับนั่นคือความพร้อมของประเทศไทยครับในการที่จะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับที่ พระคุณเจ้านะครับได้บอกไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะมีผู้คนนะครับทั้งทางด้านของพระสงฆ์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของผู้นำองค์กรต่างๆจะมาเข้าร่วมประชุมเนี่ย
เชิญพร
มากถึง 5,000 คนนะครับประมาณนี้ครับการจัดเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของที่พักหรือว่าการรับรองเนี่ยเรามีการเตรียมอย่างไรบ้างครับ
เชิญพร เชิญพร เรื่องการเตรียมความพร้อมเนี่ยเนื่องจากว่ามีคณะกรรมการจัดงานวิสาขะหรือจัดกิจกรรมนานาชาติเนื่องในวันสำคัญ
ครับ
ของชาวพุทธเนี่ย ประชุมกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ก็มีการเตรียมการมีการกำหนดหัวข้อรวมทั้งกำหนดว่าจะเชิญใครที่ไหนอย่างไรมาร่วมประชุมแล้วก็จะใช้ที่ไหนเป็นที่รับรองอย่างไรเนี่ย
ครับ
ก็มีการเตรียมความพร้อมกันมาเป็นระยะระยะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก ทั้งในเรื่องสถานที่และก็ประสานงานทุกกิจกรรมเนี่ย ก็เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่จัดประชุมก็ใช้
ครับ
ห้องประชุมอาคารมวก 48 พรรษาของมหาวิทยาลัย
ครับ
ซึ่งจุได้ 3-4 พันรูปคน ก็จะใช้เป็นที่เปิด ส่วนที่จัดประชุมกลุ่มย่อยก็จะใช้อาคารเรียนรวมของมหาวิทยาลัยซึ่งมีห้องประชุมเธียเตอร์ซึ่งจุได้ 300-400 รูปคนเนี่ย
ครับ
สามารถใช้เป็นที่ประชุมได้เป็นกิจกรรมกลุ่มย่อย เพราะฉะนั้นในพื้นที่ในการจัดประชุมเนี่ยที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสามารถรองรับได้
ครับ
ในส่วนของที่พัก เนื่องจากว่ามีชาวพุทธและเป็นพระเถระผู้ใหญ่
ครับ
ประมุขสงฆ์ผู้นำชาวพุทธมาร่วมกันเป็นจำนวนมากเนี่ยเราก็จัดที่พักรับรองไว้ตามโรงแรมต่างๆเพื่อความสะดวกในการพัก
ครับ
อยู่รวมกัน แล้วก็เดินทางมาร่วมประชุมได้ไม่ลำบากนัก บางส่วนก็จัดที่พักอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร
ครับ
บางส่วนก็พักอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็อยู่ว่าจะจัดอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างซึ่งทางมหาวิทยาลัยในฐานะเจ้าภาพหลักเนี่ย ก็เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้รวมทั้งรับรองเรื่องภัตตาหาร
ครับ
ภัตตาหารที่จะถวายทั้งเช้าทั้งเพลเพราะว่า พระเถระที่มาร่วมประชุมเนี่ยบางรูป ก็ฉันมังสวิรัติ บางรูปก็อาจจะฉันทั่วไป อาหารทั่วไปเพราะนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมว่ารูปไหนฉันมังสวิรัติรูปไหนฉันอาหารทั่วไปได้
ครับ
เพราะเรื่องเหล่านี้เราได้เป็นเจ้าภาพจัดมาหลายปีต่อเนื่องกันไป เพราะฉะนั้นเรื่องการเตรียมความพร้อมเนี่ยก็ถือว่าเตรียมเต็มที่
ครับ
ในการที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง แล้วก็ทุกครั้งที่มีการจัดประชุมที่เมืองไทยเนี่ยก็จะได้รับเสียงชื่นชม
ครับ
ว่าเรา ประเทศไทยเนี่ยมีอัธยาศัย แล้วก็ต้อนรับขับสู้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทุกรูปทุกท่านที่มาร่วมประชุมก็อยากจะมาเขาเรียกว่าอยากจะมาร่วมประชุมที่เมืองไทยเป็นหลัก
ครับ
เพราะมาที่ไรก็มีความสุขเหมือนกับได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอน
ครับ
เพราะว่ามีความรู้จักมักคุ้นและคุ้นเคยกันอย่างดีเจริญพร
ครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับซึ่งผมขอลงลึกในประเด็นหัวข้อนะครับสำหรับปีนี้นั่นก็คือพระพุทธศาสนากับวิกฤตของโลกที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับแล้วที่ท่านได้บอกไว้นะครับว่ามีการแบ่งออกเป็น2ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภัยวิบัตินะครับในส่วนของการประชุมครั้งนี้ครับเราจะมีการหารือไหมครับในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะครับทางด้านของมนุษยชนนะครับที่เกิดขึ้นที่เนปาลนะครับ
เจริญพร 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 หัวข้อหลักที่ตั้งไว้เป็นธีมของการประชุมครั้งนี้ก็คือพระพุทธศาสนากับวิกฤตของโลก
ครับ
ซึ่งมันก็แตกแขนงไปหลายเรื่องว่าวิกฤตของโลกมันคืออะไรบ้าง แต่ว่าที่จะเน้นหนักก็คือเรื่องปัญหาความขัดแย้ง
ครับ
ความขัดแย้งซึ่งมันเกิดจากความเห็นไม่ลงรอยกันเรียกว่าทิฏฐิสามัญญาตาเนี่ยนะ
ครับ
ความเห็นไม่ตรงกันมันก็เกิดปัญหาความขัดแย้งเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะ ทำให้คนนี้มีความเห็นใกล้เคียงกันหรือไม่ก็ยอมรับความเห็นที่แตกต่างซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าทุกคนที่นับถือศาสนาลัทธินิกายต่างกันรวมทั้งอะไรต่างๆที่ความเห็นไม่ตรงกันเนี่ย ทำอย่างไรจึงจะยอมรับความเห็นของกันและกันได้เรียกว่ามีใจกว้าง
ครับ
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้คนมีใจกว้างยอมรับ ความคิดเห็นของคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรจึงเอาหลักธรรมเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ครับ
ทั้งในสังคมไทยในสังคมโลก อันนี้เป็นหัวข้อหนึ่ง
ครับ
ในการสัมมนา อีกหัวข้อหนึ่งที่น่าจะเป็นหัวข้อที่เข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือ พระพุทธศาสนากับการแก้ปัญหาความเสื่อมของสภาพแวดล้อม
ครับ
ซึ่งก็คงจะมีการพูดคุยไปถึงปัญหาที่เพิ่งเกิดมาเมื่อไม่นานนี้ ก็คือ การแผ่นดินไหวในประเทศเนปาล เพราะฉะนั้นการประชุมในวันดังกล่าวนี้ก็คงจะมีการพูดคุยว่า ประเทศไทยและชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยจะหาแนวทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอย่างไร
ครับ
ซึ่งในขณะนี้ทั้งรัฐบาลและก็คณะสงฆ์เนี่ยก็ได้รณรงค์ระดมทุนไปช่วยเป็นระยะระยะ ซึ่ง มหาเถรสมาคมได้มอบหมายให้สำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศเนี่ยได้ประสานงานระดมทุนเพื่อนำไปช่วยชาวเนปาล
ครับ
ที่ประสบภัยพิบัติก่อนหน้านี้และก็จะทำต่อเนื่องกันไปเพราะว่าผู้ประสบภัยพิบัตินั้นมีถึงประมาณเกือบหมื่น ผู้ที่เสียชีวิตมีประมาณเกือบหมื่นและผู้ที่ประสบ ก็เรียกว่าบาดเจ็บเนี่ยบาดเจ็บก็มีจำนวนมาก
ครับ
แล้วก็ขาดที่อยู่ที่อาศัยข้าวปลาอาหารก็ไม่มีรับประทานเนี่ยเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะตามมาซึ่งมันเป็นปัญหาต่อไปเนี่ยก็จะมีอีกเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยในฐานะที่เป็นส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธเนี่ย เราก็ต้องระดมไปช่วยผู้ที่ประสบภัยพิบัติที่เนปาลเพราะว่าเนปาลนั้นเป็นประเทศที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติ
ครับ
ถือว่าเป็นประเทศที่ เป็นต้นกำเนิดของชาวพุทธก็ว่าได้
ครับเป็นสถานที่สำคัญนะครับ
เป็นสถานที่สำคัญเพราะฉะนั้นมีอะไรก็จะพูดกันในที่ประชุมแล้วก็มีแนวทางอันไหนที่จะช่วยเหลือกันได้ก็คงจะปรึกษาหารือกันและจะกำหนดเป็นเขาเรียกว่ากำหนดเป็นมาตรการเป็นทิศทางในการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบเจริญพร
ครับ พระคุณเจ้าคาดหวังอย่างไรครับกับการประชุมในครั้งนี้ว่านานาชาติที่มาร่วมเข้าประชุมนะครับจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
เจริญพร การประชุมแต่ละครั้งเนี่ยได้กำหนดหัวข้อที่เป็นเรื่องสำคัญในแต่ละช่วง
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่มาร่วมประชุมเนี่ยก็จะได้รับความรู้และก็ความร่วมมือนะ ความร่วมมือรวมทั้งเวลาประชุมเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ ก่อนที่จะปิดการประชุมเนี่ยจะมีทำก็เรียกว่ามีประกาศปฏิญญา
ครับ
ปฏิญญาก็คือการที่จะมีข้อเป็นข้อตกลงเหมือน MOU นะว่าเราจะในฐานะชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยจะมีความร่วมมือกันอย่างไรในการที่จะไปช่วยแก้ปัญหาสังคม
ครับ
ปัญหาสภาพแวดล้อมหรือปัญหาอื่นใดที่อาจจะเกิดขึ้นบนโลกเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปฏิญญาที่เราจะทำต่อเนื่องกันไปไม่ใช่ว่าทำปฏิญญาปีนี้แล้วก็จบกันไป
ครับ
ก็ยังทำต่อเนื่องกันไปก็เรียกว่ามีการพัฒนาต่อยอดเรื่อยๆ เขาเรียกว่าสร้างเครือข่ายชาวพุทธทั่วโลก มีเรื่องมีราวที่ไหนเราก็ ระดมกันไปช่วย
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นความคาดหวังที่ของการประชุมครั้งนี้ก็คิดว่าชาวพุทธทั่วโลกคงจะได้เห็นน้ำใจของชาวพุทธ ที่มาร่วมโดยเฉพาะจาก 90 ประเทศ
ครับ
ว่าจะมีวิธีการที่จะระดม สภากำลังไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างไร อันนี้เป็นความคาดหวังส่วนความคาดหวังอื่นๆก็คือความร่วมมือของชาวพุทธ
ครับ
ในการที่จะช่วยกันทำให้สังคม ไทยสังคมโลกเนี่ยมีความเป็นอยู่สงบร่มเย็นและก็เป็นสันติอย่างไร
ครับ
อันนี้เป็นความคาดหวังเจริญพร
ครับประชาชนคนไทยนะครับรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทุกๆคนนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยครับจะมีส่วนทำอย่างไรบ้างครับให้งานในครั้งนี้นั้นสามารถที่จะจัดมาได้อย่างเรียบร้อยครับ
เจริญพร เจริญพร สำหรับประชาชนคนไทยเนี่ยถ้าสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมนานาชาติ
ครับ
เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกที่มหาจุฬาเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดเนี่ยก็สามารถมาเข้าร่วมประชุมได้
ครับ
ทั้งที่มหาจุฬาและก็ที่ศูนย์สหประชาชาติที่ UN แต่ว่าที่ UN จะมีจำนวนที่จำกัดนิดนึง
ครับ
ใครจะเข้าร่วมประชุมก็ต้องติดต่อก็ต้องมีบัตรขอรับบัตรแล้วก็ถึงจะเข้าได้
ครับ
ส่วนชาวพุทธทั่วๆไปเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดวิสาขบูชาอีกหลายที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท้องสนามหลวงก็จะเริ่มจัดกิจกรรมสัปดาห์วิสาขบูชาตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงวันที่
ครับ
9 มิถุนา ก็เรียกว่าคาบเกี่ยวกับวันวิสาขบูชา นอกจากนี้ที่พุทธมณฑลก็ยังมีการจัดกิจกรรมวิสาขบูชามีการปฏิบัติธรรม ของพระสงฆ์และก็พุทธศาสนิกชนทั่วไป
ครับ
แล้วก็มีการจัดนิทรรศการที่เรียกว่าอลังการ เกี่ยวกับวันวิสาขบูชาที่พุทธมณฑล เรียกว่าชาวพุทธสนใจจะไปร่วมกิจกรรมที่ไหนเนี่ย ทั้งที่ท้องสนามหลวงที่พุทธมณฑลหรือที่มหาจุฬาที่ UN เนี่ยก็สามารถไปร่วมได้ตลอดเวลา
ครับ
เป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าชาวเปิดโอกาสให้ชาวพุทธทั่วโลกได้มีส่วนร่วมเชิญพร
ครับและนี่ก็เป็นความสำคัญนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับประชาชนนะครับที่อยากจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการที่จะเข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งที่พระคุณเจ้าครับได้บอกกับพวกเราครับก็สามารถที่จะไปร่วมเข้าฟังการประชุมได้ครับแต่ว่าจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของการแจ้งนะครับความจำนงที่จะเข้าไปเพราะว่าในส่วนของที่สหประชาชาตินั้นก็จะต้องมีการจำกัดนะครับในส่วนของที่นั่งด้วยและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือเรื่องของประชาชนคนไทยทุกคนนะครับรวมเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนิกชนคนไทยนะครับที่ถือได้ว่าจะเป็นส่วนร่วมจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสครับในการที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับของการประชุมวันวิสาขบูชานะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นวันสำคัญของโลกนะครับแล้วก็นานาชาติครับให้ความสำคัญกับในครั้งนี้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของประเด็นครับในการที่จะมาร่วมพูดคุยการประชุมในครั้งนี้นะครับในส่วนของพระพุทธศาสนาครับจะมีส่วนอย่างไรในทางออกนะครับกับวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโลกของเราในครั้งนี้ครับวันนี้ครับต้องขอกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้ารองอธิการบดีฝ่ายบริหารครับซึ่ง
เชิญพร
ท่านนะครับได้มาพูดคุยนะครับในรายการของเราในเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้ครับพระราชวรเมธีครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรโมทนา
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการของเราหมดลงแล้วนะครับกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ